วันนี้เรามาดูการทอซิ่นตีนจกอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นลายที่บอกว่าไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับ จะเห็นกี่แบบน่ารักกระจุ๋มกระจิ๋มเลยนะครับ วันนี้นะครับ มาดูพี่เขาทอกันนะครับ วันนี้จะเป็นลายอะไรนะครับ ไม่ได้เป็น1ใน9ลายของซิ่นตีนจกของชาวไทยพวนบ้านหาดเสี้ยวนะครับ อันนี้จะเป็นลายอะไรครับพี่
ลายดอกประสาทค่ะ
ลายดอกประสาทนะครับ ใกล้เคียงกับ ลาย 12 หน่วยตัด
ลายสองหน่วยตัด
นะครับ แต่ว่ารายละเอียดเนี่ยรู้สึกว่าจะเยอะกว่านะครับ จะเห็นว่าการให้สีนะครับ ลวดลายต่างๆเนี่ย จะเยอะขึ้นนะครับ ความถี่ของดอกนะครับ ความถี่ของลายเนี่ย จะเยอะกว่า ลาย 12 หน่วยตัดนะครับ ตีนจกผืนนี้เราจะเห็นว่า แปลกๆนิดนึงนะครับ
อ๋อ อันนี้คือ เขาอะ เราต้องทำกลับหัวกลับหางปกติแล้วตีนเนี่ยจะต้องอยู่ทางนี้ ตีนจะต้องอยู่ทางขวา ทีนี้เขาค้นมาให้ผิด พี่ก็เลยต้องทำไปตามผิดนี่แหละ
อ๋อ
คือพี่ก็ต้องกลับหัวนกมาไว้ทางนี้ แต่นี้หัวนกก็ต้องมาอยู่ซ้าย พี่ก็ต้องฝึกทำเหมือนฝึกใหม่เลย
ขั้นตอนก่อนจะมาถึงการทอเนี่ยก็ต้องมีการ ค้นมีการสืบนะครับเป็นภาษาของชาวบ้านนะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือทำผิดฝั่งว่างเถอะ
ทำมาผิดฝั่ง
นะฮะ แต่ด้วยความที่มีประสบการณ์สูงนะครับของการทอผ้าเนี่ย ก็สามารถทำได้อีกนะครับท่านผู้ชมดูนะฮะ ก็คือทำสลับฝั่งแต่ว่า เมื่อทอเสร็จเป็นผืนออกมาก็เหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ใช่ แต่เวลาเราจกอะเราไม่ถนัดทางนี้ แต่มันก็ช้าหน่อย
<laughs> ก็คือผิดธรรมชาติไปนิดนึงนะฮะ
ผิดธรรมชาติไป
ก็ยังสามารถทอออกมาเป็นผืนเหมือนเดิมได้นะครับ ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ ขอชื่นชมใน ประสบการณ์ฝีมือของพี่เขาด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นการทอแบบผืนต่อผืนเลยนะครับ แน่นๆละเอียดทุกเส้นนะครับ การถักทอแต่ละดอกแต่ละเส้นนะครับ ทอไปก็ต้องขยับไปด้วยนะครับ เพราะว่า ป้องกันการหย่อนนะครับ จะเห็นอีกแล้วนะครับ การนับร่องนะครับ เนี่ยสอดเข้าไป เต็มขนเม่นเลยนะครับ เนี่ยนับร่องจะอยู่ใน ความเป็นอัตโนมัติเลยนะครับ ศิลปวัฒนธรรมของชาวไทยพวนบ้านหาดเสี้ยวนะครับ ที่ มีวัฒนธรรมสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ต้องใช้เวลาฝึกฝนกันเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ท่านที่ชอบและรักศิลปะการทอผ้านะครับ ผ้าซิ่นตีนจกของชาวไทยพวนบ้านหาดเสี้ยว รับรองเลยว่า คมทุกเส้น แน่นทุกดอกนะครับ ผืนหนึ่ง ทอเสร็จออกมาเนี่ย เมื่อนำไปต่อเป็นผ้าถุงเป็นชิ้นงานออกมานะครับสำหรับการสวมใส่เนี่ย ใส่ได้ทนใส่ได้นานนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องการหลุดเลยนะครับ แบบนี้นะฮะ